สวัสดีทุกคนนะครับ ศักดาจาก Shineable dot co นะครับ ก็วันนี้เหมือนเดิมเรากลับมาคุยกับเรื่องรองเท้านะครับ แล้วก็วันนี้ topic ของเราคือการรีวิวรองเท้านะฮะที่เป็นแบบเอ่อ high end นะฮะ ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของแบรนด์ที่มาจากฝรั่งเศส ซึ่งเป็นแบรนด์ที่แบบโอ้ hype มากเลยในญี่ปุ่น หรือว่าในในฝรั่งเศสหรือโซนยุโรปเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักแบรนด์นี้นะฮะ J M Weston นะฮะ คือ J M Weston เนี่ยเป็นแบรนด์จากฝรั่งเศสนะฮะ แล้วก็วันนี้ผมหยิบมารีวิวเพราะว่าผมแอบได้ยินมาว่าจะมีร้านสักร้านหนึ่งในไทยเนี่ยเอาเข้ามาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเอาเอาอันเนี้ยมารีวิวให้ทุกคนดูก่อนละกัน เพราะว่าก่อนที่ทุกคนจะไปได้พินิจพิเคราะห์ดูงานในระดับที่เห็นได้ด้วยตาเนี่ยคุณอาจจะมีข้อมูลบางอย่างจากทาง Shineable dot co เอาไว้ช่วยตัดสินใจว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อหรือคุณจะชอบมากขนาดไหนนั่นเอง ทีนี้ก่อนอื่นเลยนะครับ J M Weston คู่นี้นายแบบของเราเนี่ยชื่อว่า J M Weston Golf Derby ชื่อก็บอกแล้วว่าเป็น Golf Derby นะฮะ มันเป็นรองเท้าที่ไม่ได้เป็นแบบทางการแน่นอน มันเป็นแบบสไตล์แบบว่าเอ่อกึ่งกึ่ง casual แล้วก็สปอร์ตนิดๆด้วยนะ คือใช้กับการตีกอล์ฟได้ แต่ผมเห็นชาวต่างชาติเนี่ยเขาแบบไปเอ่อ mix and match เอาไปแต่งกับ casual หรือบางคนไปใส่กับสูทก็ยังเห็นเลยผมว่ารู้สึกจริงๆ คู่นี้มันมันมีความคลาสสิกแล้วมันสามารถที่จะไปได้แล้วนะ แต่ก่อนอื่นเลยนะ เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องประวัติของเขาก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะต้องทำความรู้จักกับเขาสักนิดนึง คือ J M Weston นะฮะ จะเป็นเอ่อมันสะกดอย่างเงี้ยแบบเป็น J M แล้วก็ W E S T O N นะฮะ เป็น J M Weston ซึ่งเขาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่มากเลยนะ คือก่อตั้งที่ หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง คือ หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง เนี่ย มันก็จะเป็นแบบปีนี้สองพันยี่สิบสองอะอะแล้วลบ หนึ่งแปดเก้าหนึ่งอะก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปี แบรนด์รองเท้าที่มันอยู่มา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปีเนี่ย มันจะต้องเป็นแบรนด์ที่เขามีอะไรแล้วแหละเนาะมันถึงอยู่มาได้นานขนาดนั้น แล้วเป็นแบรนด์จากฝรั่งเศสด้วย เออ คือเรามักจะชื่นชื่นชอบได้ยินแบรนด์อังกฤษที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานอย่าง Loake หนึ่งแปดแปดศูนย์ แต่เรากลับเจอ French Shoemaker ที่มาตั้งแต่ หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง อ่ะ ทีเนี้ยไอ้ความที่เขาอยู่มานานเนี่ย มันแปลว่าเขามี iconic อะไรบางอย่างนะครับ คือ หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง อ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่เขาเนี่ยก่อตั้งแบรนด์ขึ้นมานะครับ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็คือมันเป็นช่วงแรกๆของการที่มันเริ่มมีอุตสาหกรรมรองเท้านะ แล้วก็มันอาจจะมีมีช่วงแบบมีเกี่ยวข้องกับสงครามบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็พอเขาเริ่มพัฒนาธุรกิจมาเนี่ย เขาก็เริ่มเอารองเท้า J M Weston เนี่ยไปอยู่ที่อเมริกานะครับในปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ คือมันก็ไปเปิดช็อปที่อเมริกาเสร็จปุ๊บพอเปิดแล้วมันดังเปี้ยงป้างเลย คือเหตุผลคือว่า เอ่อที่อเมริกาเนี่ยคือมันเป็นดินแดนที่เขาเนี่ยก็ใฝ่หาสินค้า luxury คุณภาพสูงอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อมันเหมือนมันเป็นการยกระดับฐานะอ่าอเมริกาเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นเศรษฐีใหม่ที่กำลังค่อยๆก่อตัวนะเขาก็จะเหมือนแบบเฮ้ยของยุโรปเนี่ยเขาเขารู้สึกโหยหาความเป็น traditional ของอะไรอย่างเงี้ยเอ่อทีนี้พอเขาแบบอ่ามาที่อเมริกาปุ๊บเขาค่อยพัฒนาแบรนด์ของเขาจนมันยิ่งใหญ่มากแล้วก็ที่ที่ฝรั่งเศสเองเขาก็พัฒนานะแต่ว่าเขาเนี่ยมีเขาเรียกว่าแบบเอ่อการทำธุรกิจมาอย่างต่อเนื่องเลยจนถึงปี หนึ่งเก้าสี่หก นะอันนี้ผม refer ไปจากเว็บไซต์ของเขา หนึ่งเก้าสี่หก เป็นปีที่กำเนิด Iconic อ่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นแบบเป็น French loafer เลยทีเดียวนะคือมันจะมีลักษณะที่เป็น J M Weston นะครับแล้วก็รองเท้าของเขาเนี่ยจะเป็น Penny Loafer แหละแต่ว่าด้านหน้าจะเป็น Split Toe แล้วก็น่าจะสั้นๆสูงๆหน่อยนะครับคือจะมีลักษณะที่แบบมีความเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยจนจนทุกคนเนี่ยไปเรียก Penny Loafer ที่ด้านหน้าเป็น Split Toe แล้วก็แบบสูงๆอ่ะแล้วก็สั้นๆอ่ะว่าเป็น French Loafer เลยทีเดียวคือมันมันดังขนาดนั้นอ่ะจนกลายเป็นตำนานเป็นความคลาสสิกแล้วกลายเป็นอ่า J M Weston เนี่ย ก็ถูกรู้จักว่าเป็นผู้ผลิตนะฮะตัว French Loafer ที่แบบมันจะเป็นรุ่น หนึ่งแปดศูนย์ Loafer อ่ะคือมันมันดังมากๆไม่มีใครไม่รู้จักรุ่นนี้แล้วก็คิดว่ามันจะเป็นรองเท้าที่ทุกคนใฝ่ฝันหนึ่งตัวเหมือนกับเหมือนกับคนอเมริกันที่อยากได้ Alden Full Strap Penny Loafer หรือ Hansu Penny Loafer หรือคุณจอห์นล็อบโลเปสที่เป็น Penny Loafer แบบจอห์นล็อบเนี่ยก็จะกลายเป็น Penny Loafer อีกแบบหนึ่งของ J M Weston นะซึ่งแบบเป็นเหมือนของมันต้องมีอะไรประมาณอย่างเงี้ยคือมันมันคลาสสิกขนาดนั้นทีเนี้ยเขาก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยคือปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีรุ่นใหม่ๆมากมายคือตัวกอล์ฟเนี่ยก็ถูกพัฒนามาประมาณสักปีหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหกสองอ่ะแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนจากตอนที่พื้นมันเป็นพื้นกอล์ฟเป็นแบบเป็นหมุดน่ะจนกลายมาเป็นพื้นยางแบบนี้ซึ่งวันนี้ผมหยิบรุ่นกอล์ฟมานะเพราะว่าคือผมรู้สึกว่ารุ่นนี้มันมีความสวยงามคือผมเห็นหลายๆคนเขารีวิว J M Weston ที่เป็นตัว Penny Loafer หนึ่งแปดศูนย์ ไปแล้วแต่ผมอ่ะอยากหยิบรุ่นกอล์ฟมาให้ทุกคนดูแล้วกันนะ ก็อ่ะรายละเอียดมาดูกันเลยคือตัว J M Weston Golf เนี่ยมันจะมีลักษณะภายนอกนะครับเป็นลักษณะของ Derby นะ Derby คือระบบลิ้นเนี่ยอยู่ด้านนอกนะเหตุผลคือตรงส่วนเนี้ยมันไม่ได้มีการเชื่อมไปกับหนัง upper ตรงนี้ถ้ามันเชื่อมกันเย็บติดกันแล้วลิ้นไปซ่อนด้านล่างเราจะเรียกมันว่าเป็น Oxford แต่มันไม่ได้เชื่อมกันคือมันเปิดออกมาได้แล้วลิ้นก็จะแบบเป็นชิ้นเดียวกับด้านในอยู่ดังนั้นมันจึงเป็น Derby นะ แล้ว Derby เนี่ยมันจะมีความที่มันทางการเนี่ยน้อยกว่า Oxford คือเหตุผลเพราะว่า Oxford เนี่ยมันมีการปกปิดเนื้อเท้าได้ดีกว่ามีความแบบเขาเรียกว่า ปิดบังซ่อนเร้นอะไรทุกอย่างมันจะอยู่ด้านในหมดแต่ว่า Derby มันจะเห็นนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่า casual แต่ว่าไม่ได้ casual ขนาดนั้นนะ เพราะว่า Derby จริงๆแล้วเนี่ย มันก็เป็นรองเท้าแบบผูกเชือก และผูกเชือกก็อาจจะมีความทางการมากกว่าโลเฟอร์หน่อยนึงนั่นเอง แต่ว่าในในฐานะที่ปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ค่อยมีการแบบว่าซีเรียสขนาดนั้นแล้ว มันคือมันเป็น Derby แล้วก็ใส่มันในฐานะที่เขาเป็น Derby และมีความสวยงามเนาะ ทีเนี้ยทรงของเขาเนี่ยถ้าเราลองดูนะ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น iconic design เหมือนกันนะ คือตัวกอล์ฟเนี่ยเวลาเราดู ผมจะให้คุณดูว่าภาพรวมของเขาเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ คือมันเป็น Derby แต่ว่าหน้าเขาเนี่ยจะมีความกลมและดูไม่ได้มีความยื่นออกไปมาก ถ้าเราลองดูด้านข้างจะเห็นลักษณะของความที่มันยกสูงปึ้งขึ้นมาเลย แล้วคุณสามารถจะใส่รองเท้าคู่นี้ให้นิ้วโป้งเนี่ยเกือบจะชนได้นะ เหตุผลคือ space ตรงนี้มันเยอะ เหมือนกับ J M Weston หนึ่งแปดศูนย์ Penny Loafer เลย คือตรงด้านหน้าเขายกสูงมาก พอมันยกสูงมากแปลว่ามันมี space สำหรับนิ้วโป้งด้านด้านในของคุณตรงเนี้ย มันก็จะไม่รู้สึกบีบอัดมาก แต่ถ้าเกิดว่ารองเท้าคู่นี้มันยื่นด้านหน้าออกมา มีความจิก มีความ sleek มีความแบบดุดัน มันก็จะทำให้เราต้องเว้นพื้นที่ด้านหน้าเยอะ ก็จะทำให้มันดูเรียวยาวกว่า แต่คุณจะไม่ได้รู้สึกใส่สบายเหมือนใส่คู่นี้ คือคู่นี้มันใส่สบายจนถึงขนาดที่คุณสามารถใส่เดินตีกอล์ฟได้เลย คือแปลว่ามันมี space ด้านในที่พอเหมาะ แล้วก็มันสามารถที่จะแบบโอบอุ้มเท้าของคุณได้โดยไม่บีบรัดจนเกินไป คุณก็จะมีเขาเรียกว่าแบบความสบายนะ คือดู pattern ของเขาเนี่ย ก็จะเห็น pattern ด้านข้างที่เขาเลือกที่จะสร้างตรงนี้มานะฮะ อ้อ ผมลืมลืมพูดถึงราคา J M Weston ไป J M Weston เนี่ยคือตัวตัวแบบอ่า Golf Derby ของเขาเนี่ยที่เขาเนี่ยลงไว้ในเว็บไซต์นะ ก็จะมีราคาอยู่ที่อ่าที่ผมดูเนี่ยปัจจุบันนะมันอยู่ที่ประมาณเอ่อสี่ร้อยเท่าไหร่วะ แป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตเปิด ก็คืออยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ยูโร คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ยูโร แปลว่า สองหมื่นแปดพัน หรือ สามหมื่น อ่ะ สามหมื่น แล้วกัน ราคา สามหมื่น บาท ก็ไม่เบานะ <laughs> ราคารองเท้าราคา สามหมื่น ไม่เบานะ ราคาสูงนะ แต่ว่าคืออาจจะไม่ได้เท่ากับ Garceno and Girling ที่ราคามันแบบสตาร์ทที่ ห้าหมื่น นะ มันก็จะเป็น another level ไปแล้วกัน แต่ว่างานของงานของ J M Weston ก็คือเป็นงานที่ดีอะแต่ว่า J M Weston มันมีมันมี iconic อยู่เยอะ แล้วก็มันมีรุ่นที่แบบว่าเป็น Hunt Derby ที่แบบราคาแบบแพงแพงแพงก็ราคาแบบสูงมาก แต่ว่ามันก็จะเป็นรุ่นที่แบบทุกคนต้องรู้จัก Hunt Derby Chase Derby อะไรประมาณนี้ ทีเนี้ยก็คือ pattern นะ กลับมาที่ pattern คือมันมีการตัดแบบนี้ คือมันจะมีการใช้หนังชิ้นหนึ่งมาเป็นหนังชั้นนอกสุด และต่อกับหนังชิ้นนี้ ซึ่งเป็นหนังที่อยู่ด้านใน และไอ้หนังชิ้นที่สองเนี่ยก็พาดอยู่บนชิ้นที่สามที่อยู่ตรงนี้ เออ เจ๋งไหม คือแปลว่าชิ้นที่มันอยู่นอกสุดจะเป็นชิ้นที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์ แล้วชิ้นที่อยู่ด้านในก็จะมาทับชิ้นที่อยู่เนี่ยตรงนี้เป็นชิ้น quarter ก็จะมาทับชิ้นที่อยู่ด้านหน้านะครับ มันก็จะมีความเหมือนกับด้านท้ายเนี่ยดูอ้วนกว่าเล็กน้อย คือรองเท้าคู่นี้มันจะดูตรงเลย ดูตรงมากจากข้างหลังมาข้างหน้า แต่การที่ตรงแบบนี้ไม่ได้ตรงแล้วทำให้คุณใส่ไม่สบายนะ มันใส่สบาย มันใส่สบายมาก มันตรงเพราะว่าตรงนี้มันหนา แต่ว่าด้านในยังมี space เยอะนั่นเอง ก็เป็นการดีไซน์ที่แบบเออแปลกดี กลมๆดี แต่ว่ามีมีความเป็น iconic มากๆเลย แล้วก็พอเรามาดู pattern นะ ก็จะเห็นว่านี่มันเป็นแบบเป็น five eyelet นะ คือมันจะมีลักษณะของ derby ที่มีรูร้อยเชือกอยู่ห้านะครับ แต่ว่ามันกลับใส่สบายมาก แล้วเขาดีไซน์ derby เนี่ยให้มันโคตรเท่เลย ที่ผมอยากจะบอกว่ามันโคตรเท่คือเขาเลือกที่จะใช้หนังสองชิ้นแบบนี้ให้มีความยาวเนี่ยพอที่จะมัดเชือกแล้วมาชนปิดกันได้ คือมันดูเรียบร้อยขึ้นมาเลย พอสมมติว่าถ้าคุณเป็น derby แต่ว่าเส้นนี้มันปิดชนกันแบบนี้ มันดูเรียบร้อยนะ แล้วก็ผมสามารถที่จะมัดแบบ bar lacing ได้ คือผมเนี่ยเป็นคนชอบมัดแบบ bar lacing เพราะผมเป็นคนชอบแต่งตัวเรียบร้อย ก็พบว่า derby แบบนี้มันทำให้มันชนกันได้ คือเนี้ยผมทำผมปล่อยให้มันหลวม แต่ถ้าเกิดว่ามัดจนชนมันจะกลายเป็นรองเท้าที่เรียบร้อยมากๆเลย แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยคือมันจะเป็นหนังคนละชิ้นกันกับหนังที่อยู่ตรงส่วนนี้นะครับ แล้วมาเย็บติดกันแบบนี้ คือเขาจะใช้วิธีการแบบนี้นะ คือเขาเอาหนังมาชนกัน แล้วก็ปอกตรงปลายเนี่ยให้มันแบบลีๆแหลมๆ แล้วประกบกันทากาวเก็บขอบด้วยตัวแบบเหมือนเขาเรียกว่าเป็นสีทาขอบอะไรเงี้ย พอมันสแนแบบแนบสนิท <laughs> แนบสนิทจะเป็นเช่นชิ้นเดียวกันปุ๊บเย็บเลย เย็บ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 อย่างเงี้ย อาจจะมือน่าจะมือแหละผมว่าเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะของการดึงการรั้งหนังที่เป็นแบบมีความมีความแบบไม่ได้สมมากขนาดนั้น ผมเดาว่าเขาใช้มือนะในการเย็บสลับไปสลับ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  ซึ่งมันก็จะทำให้ด้านหน้าเนี่ยดูกลมเลย ด้านหน้าดูกลม หน้าเท้าดูกว้าง แล้วก็มันดูแบบเหมือนไม่ได้ทางการขนาดนั้นเนาะ แล้วพอมันทำแบบนี้ผมก็จะรู้สึกว่าเอ้ยรองเท้าคู่นี้มัน casual มากๆ คุณสามารถที่จะใส่กับยีนส์ก็ได้ แต่ไอ้ตรงเนี้ยมันมีความเขาเรียกว่า twist นิดนึง คือมันทำให้ดูเรียบร้อย เออแปลกดีแต่ว่าสวยนะ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีความเป็นแบบเป็นสี่เหลี่ยมหนัง ตรงนี้ผมว่าเข้าใจว่ามันเย็บตรงชั้นเนี้ยเพื่อให้มันแนบไปกับหนังตรงนี้ได้นะครับ คือมันจะมีหน้าตาที่คล้ายกันกับ Paraboot Chambord นะ แต่ว่า Paraboot Chambord เนี่ยไม่เหมือนกัน อ่า คือผมไม่ได้มี Paraboot Chambord มาเทียบให้ดู แต่ว่ามันคล้ายๆกัน แต่ว่าผมว่าอันนี้มันจะดูเหลี่ยมกว่านิดหน่อยนะ เนี่ยตรงนี้ก็จะมี pattern แล้ว pattern ของการเย็บของเขาเนี่ย ด้านบนตรงนี้เขาเย็บด้วย upper เขาจะเย็บด้วยหนึ่งแถว แต่ว่าตรงส่วนด้านล่างเนี่ยที่เป็นหนังหนาๆนะครับ ประกบกันเขาจะเย็บด้วยเป็น double stitch ก็คือเป็นสองแถวที่ แบบเรียงกันไปแต่มันละเอียดมาก คือฝีเข็มเขาบน upper แม่งโคตรละเอียดเลย คือ คือมันเป็นงานที่แบบ ละเอียดมากๆอ่ะ แล้วก็ตรงเนี้ยส่วนเคาน์เตอร์ของเขาเนี่ย เขาอ่ะ ใช้วิธีการ แทรกหนังตรงกลางหนึ่งอันอย่างนี้ เอ้ย เป็น เป็นแบบเป็นเคาน์เตอร์ที่แปลกมากนะ ผมเพิ่งเคยเห็นแบรนด์นี้เขาทำเป็นเจ้าเดียว เอาหนังแมะอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ประกบหนังที่เป็นหนังส่วนเคาน์เตอร์ครอบไว้แล้วน่าจะเย็บด้านในหรือว่าทำยังไงไม่รู้ผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็จะมีแท่งตรงเนี้ย ซึ่งแท่งตรงเนี้ยนอกจากความสวยงามในเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่ามันทำให้มันมี pattern ที่เป็น iconic และแปลกประหลาดนะ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้คือมันทำให้ heel stiffener ของ ของคู่เนี้ยมีความยืดหยุ่นมากขึ้น เออ คือปกติแล้ว heel stiffener คือส่วนแข็งๆที่มันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ เป็นก้อนแข็งๆเลย แล้วมันพอมันเป็นชิ้นเดียวอ่ะ พอคุณขยับนิดนึงมันขยับแบบแล้วมันแบบมันอาจจะเดินได้ไม่สะดวก แต่ว่าพอมีตรงเนี้ยเหมือนกับว่ามันสามารถที่จะขยับตรงนี้นิดนึงได้ แล้วพอมันขยับได้ปุ๊บนะ ไอ้ตรงส่วนข้อเท้าคุณแม่งเดินแล้วมันสบายเลยครับ คือมันเดินแล้วมันจะดีมากขึ้น ผมรู้สึกว่า ผมขออภัยที่ผมใช้คำหยาบ คือแต่ แต่ผมอยากจะบอกว่ามันสบายขึ้นจริงๆ มันทำให้ข้อเท้าของเรามีอิสระมากขึ้น แล้วก็ไม่ได้ทำให้มันเดินแล้วหลุด ถ้าเราปกติถ้าเราเป็นคนข้อเท้าอ้วน เราใส่รองเท้าเราใส่ข้อเท้าอ้วนๆเนี่ย มันก็จะหลวมอีก อันนี้ข้อเท้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องเลือกแบบข้อเท้าอ้วนแบบกว้างมากนะ เอาข้อเท้าพอดีพอดี แต่มีตรงนี้ช่วยปรับสมดุลในการเดินยอดเยี่ยมนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ เขาใช้เป็นหนังชิ้นเดียวแล้วก็พาดไปแล้วเขาก็เย็บแบบนี้เป็นสองอัน double ไม่ได้เป็น double stitch คือแบบเอาไว้ แล้วมีการเก็บ top line ด้วยหนังเป็นแบบนี้ มีหนังหนึ่งชิ้นด้านในเดี๋ยวเป็น top line เห็นไหม คือแปลว่างาน upper ของเขานี่ยอดเยี่ยมมาก อันนี้เป็นแบบอันที่มันมีรอยบาดแผล ไม่รู้ไปโดนอะไรมา พอดีผมซื้อมือสองมานะครับ แล้วก็เนี่ย คือจะเห็นว่า upper ของเขาเนี่ย ได้ ได้รับการออกแบบมาอย่างดี คือดีมากๆเลย แล้วก็มี iconic มากๆ ส่วน หนัง คือหนังเนี่ย เอ่อ จะพูดยังไงดี มันดีอีกแล้ว <laughs> คือมันเป็น เอ่อ มาจากโรงฟอกจากฝรั่งเศสแล้วกัน คือโรงฟอกของ J M Weston เนี่ย ที่มาจากฝรั่งเศสเนี่ย มันจะเป็นโรงฟอกที่ใช้ sourcing จากวัวที่เลี้ยงอยู่ในโซนนั้นแหละ โซนยุโรป ซึ่งวัวพวกนั้นมันมีความหนาของหนังที่ดี มันจะไม่เหมือนวัวในเขตร้อนที่ผิวหนังบางรูขุมขนใหญ่และเยอะอะไรเงี้ย เพราะว่าอากาศมันร้อน แต่ว่ายุโรปเนี่ยรูขุมขนเขาจะเล็ก หนังจะหนานะ แล้วก็พอมาทำรองเท้ามันสวยกว่า เนี่ยผมไม่ได้ลงแว็กอะไรเลย ผม ผมแบบดูแลเขาแบบในการลงครีมแล้วก็ปัดๆนะ แต่กลายเป็นเนี่ยมันเงาโดยธรรมชาติ คือหนังเขาผมให้คุณภาพเทียบเท่ากับ Gaziano and Girling เลยนะ คือหนังเขาดีมากๆ นุ่มใส่สบาย มีความเงาในตัว แล้วก็การดูแลก็ค่อนข้างง่ายนะฮะ คือตัวนี้มันเป็น brown dark brown box calf คือเป็นลูกวัว หนังลูกวัวที่เขาแบบว่าขนผิวหนังละเอียดอะไรเงี้ย เห็นเป็นริ้วก็เป็นริ้วละเอียดมาก รอยยับก็เป็นรอยยับละเอียด คือทุกอย่างที่เป็นหนังมัน perfect ไปหมดนะครับ เนี่ยคือผมค่อนข้างมั่นใจในคุณภาพของเขาเลย ทีนี้พอเราดูตรงส่วนของ pattern นะ ดูในส่วนของสไตล์ของการออกแบบและคุณภาพหนังไปแล้วเนี่ย ผมก็อยากจะมาดูงานพื้นแล้วกัน งานพื้นเนี่ยผมจะให้ความระดับเนี่ยก็คือผมอาจจะเอาไปเทียบกับลักษณะของ Gaziano ไม่ได้แล้วกันนะ เหตุผลคือเพราะว่าตัวนี้เป็น J M Weston Golf Derby ซึ่งดีไซน์ออกมาเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ที่เป็น casual หรือว่าเป็นกีฬาด้วย แต่เขาทำงานในฐานะเป็นพื้นยางได้ดีมาก เออ เพราะอะไรนะ โอเค พื้นยางแบบเนี้ยเขาเนี่ยเป็นพื้นยางสั่งทำ เขาตีโลโก้ J M Weston และตีโลโก้นะครับ และตรงนี้นะครับ ตัว J ตัว J ตรงนี้ ตัว M J M Weston อ่า มันเป็นพื้นยางที่เขาใส่รายละเอียดลงไปที่ detail แปลว่ามันมีการสั่งทำ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น synthetic นะ แต่มีการสั่งทำ และพื้นยางแบบนี้เนี่ย คือเนื่องจากว่าเขาเนี่ยเอาส่วนที่มันเป็นดอกยางไว้ด้านใน แล้วด้านนอกเป็นแบบนี้ คือแปลว่ามองด้านข้างอย่างเงี้ย โอ้ มันดูเรียบร้อยนะ มันไม่ได้ดูแบบอะไรนะ แต่พอมาดูด้านล่าง เอ้ย เออ มันเป็นพื้นดอกยาง ซึ่งผมเนี่ยค่อนข้างชอบมากเลย คือในวันที่ฝนตก หรือวันที่แบบเป็นเขาเรียกว่าแบบเป็น เป็น heavy rain อะ คู่เนี้ยเอาอยู่ เอาอยู่เลย คือพื้นเขาดีมากๆ แล้วก็เหมาะ เหมาะกับสภาพอากาศ สภาพถนนแบบไทย เนี่ย คือตรงเนี้ยพื้นเขาเนี่ยก็เป็นดอกยาง อ่า แต่ตรงเนี้ยมันจะมีความพิเศษคือเขาก็จะตอกหมุดลงไป ตอกหมุดลงไป มันก็จะกลายเป็นเหมือนแบบตรงเนี้ยมันก็มีเอาไว้เป็นยางรีดน้ำออกมาได้นะ แล้วก็เวลาเดินเนี่ยไม่ลื่น ตรงเนี้ยจะเป็นส่วนที่ผมเนี่ยใส่เดินแล้วมันสัมผัส สัมผัสกับตรงส่วน อ่า พื้นนะ มันก็เลยมีความสึกขึ้นเล็กน้อย แต่ว่า เอ่อ คือผมก็อยากจะบอกว่า เฮ้ย มัน มันก็ work อยู่นะ เหตุผลคือว่ายางตรงเนี้ยคือมันก็เคาะเปลี่ยนได้นะ แล้วก็ตรงส่วน heel ที่เป็น heel stack ตรงเนี้ย มันทำมาจาก เนี่ย มันเป็นหนังนะ สองชิ้นเนี้ยเป็นหนังนะ แล้วตรงเนี้ยเป็นยาง อ่า แต่เป็นยางดีๆอ่ะ แล้วก็ยางหนัง แล้วก็ยางเงี้ย คือเป็น synthetic อ่ะ แล้ว welt ของเขาเนี่ยก็เป็น welt หนังนะ แต่คือ welt ของเขาเนี่ยคือผมเข้าใจว่ามันเป็น welt ที่ใช้เครื่องจักร Goodyear Welt ในการเดินจักร เพราะว่าเหตุผลนะคือการเดิน welt ของเขาเนี่ยเขาใช้ อ่า เขาเรียกว่าเป็นด้ายเดินขอบ welt ที่หนา มันไม่ได้เป็นแบบ จี จี นะ Gaziano ที่เขาจะใช้ด้ายเส้นเล็กเดินเข็มเป็นฝีเข็มเล็กๆ แต่ว่าเขาใช้ด้ายเส้นโตและใช้ตัวไกด์ในการทำ Goodyear Welt เนี่ยที่ห่างมาก คือแปลว่า มันจะบึกบึนอ่ะ จะดูบึกบึน ดู rugged ดูมีความเป็น work boot เบาๆ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าผมลองวัดนะครับ ดู super inch นะครับ ก็คือเป็นหน่วยในการวัดรายละเอียดนะครับ ก็จะเห็นว่ามันอยู่ที่ประมาณ อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งนิ้วเนี่ยห้าฝีเข็มนะฮะหนึ่งนิ้วห้าฝีเข็มเมื่อกี้เราพูดถึงกาเซโนในคลิปที่แล้วนะ ก็ประมาณสิบ สิบหกอะไรเงี้ย คือเนี้ย welt มันใหญ่และหนามาก แล้วก็ใช้ด้ายเส้นใหญ่ คือผมเข้าใจเลย คือด้ายเส้นใหญ่ ก็จะต้องใช้ตัวร่องที่กว้าง ถ้าเกิดว่าเอาร่องที่มันละเอียดไป ด้ายมันจะม้วนกันเป็นก้อน เป็นกระจุก เป็น เป็นอะไรเงี้ย มันจะทำให้มันเย็บไม่ได้ และเวลาไปใช้งานนะครับ ก็ไม่ได้จะ work นะ คือด้ายเส้นโตแล้วยิ่งถี่เนี่ย โอกาสที่น้ำซึมและยางขาดจะยิ่งสูงขึ้น อ่า เราจะใช้เขาเรียกว่าบรรทัดฐานเดียวกันไปตัดสิน Gaziano Girling กับ J.M. Weston ในการออกแบบดีไซน์ welt ไม่ได้นะฮะ แต่อย่างไรก็ตามนะ คือก็อยากจะบอกว่าเราก็จะทราบแล้วว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น Goodyear Welt และน่าจะเป็น Goodyear Welt ที่เอ่อเป็นเครื่องจักรด้วยเนาะ แล้วก็คู่นี้เขาทำ Goodyear Welt แบบ สามร้อยหกสิบ องศานะ ตอบสนองความ casual มาก ๆ เลย design to แบบฟังก์ชัน แล้วก็ไลฟ์สไตล์มาก ๆ เขาก็จะแบบเดินเดิน Goodyear Welt รอบเลย บึกบึนหนา แล้วก็ดูมีความแบบจริงจัง คือผมคิดว่าการดีไซน์ของรองเท้าคู่นี้ และการเลือกใช้วัสดุ และวัตถุดิบต่างๆ ในการเอามารวมกัน ช่างฝีมือเอ่ยอะไรเอ่ย มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคน casual จริง ๆ คือมันดีไซน์ออกมาให้เหมาะกับคนคนนั้น คือผมรู้สึกว่าตอนที่เขาผลิตเนี่ยเขาเขามองไปถึง persona ของคนใช้ แล้วก็มองได้ทะลุพอสมควรว่า เฮ้ย คนเหล่านั้นน่ะ คนที่ตีกอล์ฟอ่ะ เขาไม่ได้ใส่รองเท้าที่มันเรียวยาวพื้นบางหรอก เขาใส่รองเท้าที่พื้นหนาและแข็งแรง แต่ว่าคุณจะทำให้คนตีกอล์ฟเหล่านั้นดูเท่ขึ้นได้อย่างไร เอออันนี้ผมรู้สึกว่าตอนที่เขาคิดเขามองอันนี้ผม ผมเลยรู้สึกว่า เอออันนี้มันมันเป็นอะไรที่เขาค่อนข้างจะทำออกมาได้ดีพอสมควรนะ นี่ ทีนี้เราจะมาเปิดดูด้านในนะครับ นี่ ด้านในก็คือเป็นแบรนด์หรูหราเหมือนกันนะ <laughs> มูลค่า สามหมื่น แต่ว่าไม่เลือกที่จะปั๊มทอง แต่ว่าเลือกที่จะใช้การปั๊มแบบนี้ J.M. Weston นะครับ Made in France นะครับ ก็บอกเลยว่าผลิตในฝรั่งเศส ด้านในเนี่ยจะเห็นว่า lining ของเขาเนี่ยก็เป็นหนัง lining ที่นุ่มๆ แบบเหมือนนุ่มแบบใช้ upper มาทำเหมือนกันเลย คือ คือคุณภาพหนัง lining เนี่ยดี คือถ้าปกติแล้วเนี่ยเวลาเอ่อถ้าโรงงานเขาแบบแบรนด์รองเท้าเขารู้สึกว่าเฮ้ยหนังอันเนี้ยเกรดมันดูแย่อ่าแล้วก็เขาอยากจะลดสเปคลง อยากจะทำให้หนังด้านในมันไม่ต้องแพงมาก แล้วก็มันไม่มีใครเห็นอยู่แล้ว เขาจะเอาหนังเกรดต่ำหน่อยบางๆ แล้วก็มีตำหนิมาใส่เป็น lining แต่ไม่ใช่ J M Weston เนี่ยคือไม่ compromise นะครับ แต่ว่า อันนี้มันมีคราบกาวเล็กน้อย คืออันนี้ผมไปทะลึ่งเอง อันนี้อันนี้ผมแบบไปแบบเผลอทำกาวหล่นใส่มาเลยไม่สวย แต่จริงๆตอนงานออกมาใหม่ๆงานมันดีมากนะฮะ โลโก้เขาก็สวยงามอยู่ในสัดส่วนที่พอเหมาะ งานด้านในเนี่ยก็เป็น เอ่อ insole ที่เป็นแบบหนังที่ทำสำหรับ Goodyear Welt เลย คือพอสัมผัสปุ๊บคุณจะรู้สึกได้ว่า Goodyear Welt จริงๆ พื้นหนังจริงๆ การตัดเย็บนี้ของจริง เมื่อยนิดหน่อย <laughs> เมื่อยจริงนะฮะ ทีเนี้ยเอ่อแต่ความสบายของเขามันอยู่ที่ตรงนี้ ด้วยความที่เขาดีไซน์ด้านหน้ามาให้ space มันเป็นแบบนี้ฮะ แล้วก็มีความยกสูงแบบนี้ ตอนใส่เดินนะครับ นิ้วโป้งคุณจะไม่ไปจิก ตรงเนี้ย ตรง lining คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเราใส่เยอะๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าอุ๊ยด้านในตรงเนี้ยพอหัวมือสอดเข้าไปตรงเนี้ยไอ้ตรงส่วนนิ้วโป้งด้านในจะเป็นแผล แต่ว่าไม่มีแผลเลยนะ มันเป็นเพราะว่าเขาทำให้ตรงนี้สูงมี space เยอะเดินสบาย แต่ว่าอาจจะมีส้นหลุดสลิปออกมาจากตรงเนี้ยเวลาเดินบ้าง เหตุผลเป็นเพราะว่า มันมันไม่ได้มีแรงเสียดทานเขาใช้หนังที่มันเป็นแบบหนัง calfskin เอ่อมาทำ lining แล้วมันแบบมันมันลื่นมันนุ่มอะไรเงี้ยมันไม่ได้มีแรงเสียดทานเหมือนหนังกลับ suede เนาะมันเลยลื่นนิดหน่อย แต่ว่าไม่ใช่ปัญหานะครับ เนี่ยอันนี้คือเป็นการตอก ตอกโลโก้ไม่ใช่ตอกโลโก้แบบใส่ใส่ของเขาเนี่ยก็จะเป็นไซส์ แปด ดี มีโค้ดนู่นนี่นั่นก็คือเอาไว้ให้คุณเทียบดูรุ่นนะครับ ย้อนกลับไป ซึ่งจะบอกได้เลยว่า ด้านในเขาก็ดีไซน์มาและใช้วัสดุได้ยอดเยี่ยมในราคา สามหมื่น บาท สามหมื่น สามหมื่นห้าพัน อย่างเงี้ยคือผมรู้สึกว่าคู่นี้เองเนี่ยเป็นคู่ที่ คุณ invest กับมันแล้วได้ใช้จริงๆนะคือของบางอย่างอย่างเช่นเอ่อ Gaziano and Girling เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้เหมาะกับการที่คุณจะมาเอามาใส่ในทุกวัน คุณจะเก็บรองเท้าคู่นั้นไว้เป็น วันพิเศษ วันที่คุณอยากจะรู้สึกแบบมั่นใจเป็นพิเศษ แล้วก็ดูดูแบบดูดุดันเป็นพิเศษนะ แต่ว่า J M Weston เป็นรองเท้าที่คุณจะเอาไปใส่ใช้งานจริงๆได้ เออเนี่ยในวันที่เพราะผมพิสูจน์มาแล้วคือในวันที่แบบมันมีฝนตกอ่ะผมก็คว้า J M Weston คู่นี้ออกไปเดินลุยฝนกลับมาเช็ดทำความสะอาดลงครีมบำรุงหนัง perfect คือมันใช้งานได้ดีมากๆ คือ ต้องต้องพูดอย่างไรดีคือถ้าคุณ invest ในรองเท้าคู่นี้มันจะเกิดความคุ้มค่านะแล้วก็ ก็มีคนที่ออฟฟิศหลายคนก็เคยทักแบบเฮ้ยรองเท้าคู่นี้มันสวยอ่ะมันมันมันดูไม่ดุดันเกินไปนะคือบุคลิกของเราเนี่ยถ้าเราแต่งตัวด้วยชุดสูทหรือว่าใส่แจ็คเก็ตรองเท้าเดรสแบบไอ้รองเท้า dress shoe เนี่ยคือมันจะดูดุมากๆเลยแต่ว่าพอเรา twist นิดนึงลองมาใส่เป็น derby แล้วให้ดู casual เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าตัวคุณไม่ได้ดูดูดุเกินไปบุคลิกของคุณก็ไม่ได้ดูโหดขนาดนั้นนะคุณจะดูเบาสบายมากขึ้นนะซึ่งเป็นสิ่งที่คุณสามารถที่จะปรับปรุงบุคลิกภาพจากการใส่รองเท้าเพียงคู่เดียวได้นะก็เอาไว้ถ้าเกิดว่าคุณได้ไปลองใส่ลองจับดูคุณก็จะรู้ว่าคุณภาพการผลิตเนี่ยมันดีแล้วก็ ดีไซน์โอเค มีความเป็น iconic ใส่แล้วมันสะดุดตา ถ้าเป็นสายรองเท้าหนังดูแล้วรู้เลย J M Weston Golf คุณก็จะแบบ เฮ้ย นั่นนายคือผู้ใช้ Stan เหมือนกันสินะ อะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบนั้นเลยจริงๆ คือ คือแบบคุณจะรู้สึกว่าไอคนนี้เขาเป็น classic menswear เหมือนเรานี่ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราดูแล้วรู้ไง ต่างคนต่างรู้ เหมือนคล้ายกับคุณใส่ Alden อะไรประมาณนี้ ก็ รวบรวมนะฮะ สรุปก็คือว่า อ่า ดีไปซื้อนะฮะ แต่ว่าสำหรับข้อข้อติติงเหรอ เออ ข้อติติงก็คงจะเป็นเรื่องเดียวที่ตรงเนี้ยมันลื่นมากๆเลยหนังมันนุ่มมันสลิปลื่นบางทีแบบส้นมันหลุดออกมา ถ้าคุณใส่ถุงเท้า dress sock นะมันลื่นตรงนี้ด้วย ก็อาจจะเป็นปัญหาได้ก็แนะนำว่าให้มัดเชือกแน่นๆหรือเลือก sizing ที่มันเหมาะกับคุณมากที่สุดแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยได้ไปลองสวมนะ ก็อาจจะต้องลองดูหน้าเท้าที่มันเหมาะกับคุณมากด้วยเนาะก็ของผมเนี่ยรู้สึกว่าหน้าเท้าดีเนี่ยโอเคแล้วอะไรเงี้ยก็ยังไงขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แล้วก็ หวังว่าถ้าเกิดรอบหน้าคุณได้ไป ร้านแห่งหนึ่ง แล้วคุณเจอ J M Weston นะ คุณจะรู้สึกแบบสามารถวิเคราะห์พินิจพิจารณาได้ว่ามันเหมาะกับคุณหรือเปล่านะฮะก็ยังไงวันนี้ขอบคุณที่ดูกันจนจบ แล้วก็ถ้าใครอยากให้เสริมแบรนด์ไหนเพิ่ม หรือว่า discuss เรื่องอะไร หรือว่าข้อมูลผมขาดตกบกพร่องตรงไหน คุยกันได้เลยในช่องคอมเมนต์นะ ผมน้อมรับฟังความคิดเห็นอยู่เสมอ ก็กราบขอบพระคุณทุกคนที่ฟังกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบาย